สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้อง
ค่ะขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปเมื่อสุขุสุขคนค่ะมื้อนี้มาพบพ้อกับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์พร้อมด้วยคุณพี่เดชาหน่อยช่องเมกเนาะมื้อนี้มาในเมนูแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะแกงเห็ดพี่น้องอื้อแซ่บๆเลยค่ะพี่น้อง
ยังยังแกงบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
ยังแกงบ่ทันหมดยังอีกหลาย <laughs> หมอลำเดชาอยากเอามาโซ่พี่น้องแกงบ่ทันหมดนะคะมันหลายแฮง
แกงบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องเด้อ
ยังอีกหม้อใหญ่หนึ่ง
ฝีมือ ฝีมือหมอลำเดชซะหน่อยหาเห็ด
<laughs>
ยังบ่ทันเบิด ไผอยากได้โทรมา โอนไปให้ตอนนี้เลย
จัดให้นะคะทุกคนมาค่ะพ่อแม่พี่น้องบ่เว้าหลายใหญ่ห่างค่ะมาหากินข้าวกับแกงเห็ดผึ้งแซ่บๆนำกันนะพี่น้องเนาะมาค่ะแซ่บๆนำกันจ้ามาค่ะมากินข้าวกับแกงเห็ดแซ่บๆนำกันค่ะพ่อแม่พี่น้อง
มาพี่น้อง แกงเห็ดผึ้งดอกกำลังงามพอดีเลย
อืม
อ้อจอดแซ่บอีหลีพี่น้อง
เดี๋ยวภาพเขานะคะผักอีตู่หลายๆพี่น้อง
แม่น ใส่ผักติ้วผักอีตู่ อืม มาพี่น้อง แต่ว่าเห็ดผึ้ง คันแกงใส่เกลือสิได้หลายแหนบแซ่บพี่น้อง มันต้องแบบนี้ เพราะว่า แกงเห็ดผึ้งเนี่ยอย่าไปเน้นน้ำปลาแดก เน้นเกลือ เพราะว่าคันเราเน้นเกลือ เกลือเนี่ยมันสิเข้าไปในเห็ดพี่น้อง มันสิมีรสชาตินัว แต่คันไปเน้นน้ำปลากับปลาแดกนี่มันสิออกจำโจแล้ว เห็ด เห็ดสิบ่ค่อยนัว มันนัวตั้งแต่น้ำต้มแกงมัน อื้อฮือ
มาพี่น้อง ใส่ผักอีตู่หลายๆถืกใจศิริพรนะคะ โดดใส่โดดใส่เลยเด้พี่น้อง
มื้ออื่นแฮ่งสิหลายพี่น้อง เทิงเห็ดระโงกกับปานนั้นมื้ออื่น เดี๋ยวหาผู้ทางนั่งข้างขางบ่เนาะ มันคือแซ่บแรงแท้เนาะบัด
อืม
อื้อหือ
เนาะ
แกงเห็ดสุดยอดพี่น้อง เบิดแท้ผู้นั่งทางข้างบ่ได้กินแท้พี่น้องเอ้ยบาดคันเป็นแนวนี้ ตอนนี้ผู้นั่งทางข้างเริ่มจะไปตักหม้อแล้ว เพราะว่ามีคนบางคนเสื้อสีแดงๆแนมหาหม้อนำเมื่อกี้ ผู้ทางข้างเริ่มตกใจแล้ว ลักษณะนี้ต้องไปตักเอาในหม้อมาเบิดแท้ว่าซั่น เราต้องรีบ แซ่บอีหลีพี่น้องแกงเห็ดผึ้งมื้อนี้
บ่มีโอกาสได้เว้าค่ะแซ่บแรง
อื้อหือ คันแกงเห็ดได้จั่งซี้คุมื้อพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดผึ้งมีเท่าใดเบิด มันต้องนัวนัวแนวนี้
แซ่บค่ะพี่น้อง สุดยอด กินไปกินมาอยู่ได้อบัดนี้ <laughs> มาถาดเนาะบ่อยู่ก็สิอยู่จั่งใดล่ะพี่น้อง
หมอลำศิริพรกินเบิดถาด แต่หมอลำเดชะน้อยกินเบิดเห็ดก็พอแล้ว
<laughs>
เพราะว่าผมกินเบิดถาดบ่ได้
ถาดเหลือแต่ลายแล้วบัดนี้ อืม
เบิดอีหลีพี่น้องทานบ่แม่นเนาะ ที่มันกินบ่บรรยะบรรยังอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะก็ มานำในเสนอเมนูแกงเห็ดผึ้งแซ่บๆเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่เนาะแซ่บจนเหลือแต่ลายถาดก็ยังว่า <laughs> ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พร้อมด้วย ใส่กระดิ่งรัวๆนะคะให้กับสาวหมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์หลายๆในเด้อจ้านะคะ คลิปหน้าคลิปในมาพ้อกันใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ